การติดเชื้อ เอช ไอ วี เชื้อ เอช ไอ วี คือเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งสามารถติดต่อได้ทางเลือด อสุจิ สารคัดหลั่งในช่องคลอดหรือน้ำนม เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำลายเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ซี ดี โฟร์ ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลง และติดเชื้อโรคฉวยโอกาสได้ง่าย หากไม่ได้รับการรักษาจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าโรคเอดส์และอาจเสียชีวิตได้ เอช ไอ วี ถ่ายทอดเชื้อโดย การสัมผัสเลือด ส่วนประกอบของเลือด น้ำอสุจิ สารคัดหลั่งในช่องคลอด จากมารดาสู่ทารก เข็มฉีดยาร่วมกันในกลุ่มที่ติดสารเสพติด ช่องทางในการติดต่อเชื้อ เอช ไอ วี ที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ทางเพศสัมพันธ์ เป็นช่องทางติดต่อแพร่เชื้อที่พบบ่อยที่สุด โดยอัตราติดเชื้อร้อยละแปดสิบ สอง ติดต่อจากแม่สู่ลูก สาม ผ่านเข้าทางผิวหนัง เช่น การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การได้รับเลือด หรือการปลูกถ่ายอวัยวะจากการบริจาค มีการปนเปื้อนเชื้อ เอช ไอ วี รวมทั้งการได้รับเชื้อจากอุบัติเหตุทางการแพทย์ โดยเฉพาะถูกเข็มตำหรือของคมบาด เรามาดูกัน การวินิจฉัย เอช ไอ วี และโรคเอดส์ มีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้าง ปัจจุบันนี้การตรวจวินิจฉัย เอช ไอ วี ที่มีประสิทธิภาพและได้ผลเร็วมี สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง การตรวจสอบแอนติเจน แอนติบอดีที่จำเพาะต่อเชื้อ เอช ไอ วี เป็นการตรวจสอบที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด โดยแพทย์จะทำการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาแอนติเจน หรือโปรตีนของเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า พี ยี่สิบสี่ และตรวจหาแอนติบอดีของร่างกายในคราวเดียวกัน โดยเป็นวิธีการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี หลังจากสงสัยว่าได้รับเชื้อประมาณ สิบแปดถึงสี่สิบห้า วันแรก ซึ่งเป็นระยะที่ร่างกายจะยังไม่สร้างแอนติบอดีเพื่อต่อสู้กับเชื้อไวรัส จึงทำให้ไม่สามารถตรวจพบด้วยวิธีการอื่นๆได้ สอง การตรวจหาแอนติบอดีที่จำเพาะต่อเชื้อ เอช ไอ วี เป็นการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี โดยการเจาะเลือดเพื่อดูหาภูมิต้านทานต่อเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อตรวจปริมาณเซลล์เม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ หรือ T เซลล์ในร่างกาย พร้อมกับตรวจการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ที่ทำหน้าที่ต่อต้านเชื้อไวรัส เอช ไอ วี โดยเป็นวิธีการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ที่สามารถทำได้หลังจากสงสัยว่าได้รับเชื้อประมาณ ยี่สิบสามถึงเก้าสิบ วันแรก สาม การตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ เอช ไอ วี เป็นการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี โดยการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาสารพันธุกรรมเชื้อไวรัส เอช ไอ วี โดยเป็นวิธีที่แพทย์นิยมใช้การตรวจหาเชื้อไวรัสในเชิงปริมาณ ทั้งก่อนและหลังรับการรักษาเพื่อติดตามประเมินผลการรักษา อย่างไรก็ตาม การตรวจด้วยวิธีการนี้จะไม่สามารถใช้เป็นการตรวจเพื่อวินิจฉัยการติดเชื้อ เอช ไอ วี และไม่สามารถใช้ตรวจทารกที่มารดาติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ การตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี โดยวิธีนี้สามารถทำได้หลังจากสงสัยว่าได้รับเชื้อประมาณ สิบถึงสามสิบสาม วันแรกค่ะ อาการและอาการแสดงแบ่งได้เป็นสี่ระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่ง ระยะติดเชื้อใหม่ๆ อาจมีอาการแบบไข้หวัดคือ มีไข้ อ่อนเพลีย มีผื่นแดงที่หน้า คอ และลำตัว และมีต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ ระยะที่สอง ระยะติดเชื้อที่ไม่มีอาการ แต่ตรวจพบภูมิต้านทานต่อเชื้อ เอช ไอ วี ในเลือด ซึ่งพบภายใน สองถึงสิบสอง สัปดาห์แรก ภายหลังการสัมผัส แต่บางรายอาจต้องใช้เวลาถึง หก เดือน อาจกินเวลานานหลายปีก็ได้ กว่าจะปรากฏอาการ เฉลี่ยแล้วประมาณ สองถึงหก ปีค่ะ ระยะที่สาม ระยะติดเชื้อที่มีอาการ เป็นระยะที่เชื้อเริ่มทำลายภูมิต้านทานไปเรื่อยๆ ช้าๆ ทำให้ภูมิต้านทานบกพร่อง และมีโอกาสติดเชื้อฉวยโอกาส อาการและอาการแสดงที่พบบ่อยได้แก่ มีเชื้อราที่ปาก เป็นเป็นหายหาย มีไข้เป็นเป็นหายหาย ถ่ายเหลวเรื้อรัง น้ำหนักลดมากกว่า ปกติ ต่อมน้ำเหลืองโตมากกว่าสองแห่งเป็นต้น ระยะที่สี่ ระยะเอดส์เต็มขั้น เป็นระยะที่มีการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่น เป็นเชื้อราในปอดหรือหลอดอาหาร วัณโรค หรือเป็นมะเร็ง ระดับ ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สองร้อย เซลล์ พบอัตราการตายจากการติดเชื้อฉวยโอกาสสูงค่ะ ต่อไปมาดูผลของโรคต่อการตั้งครรภ์กันนะคะ ผลของโรคต่อการตั้งครรภ์นั้น อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของการตั้งครรภ์เพิ่มขึ้น เช่น การแท้ง การคลอดก่อนกำหนด ทารกเติบโตช้าในครรภ์ ทารกแรกเกิดน้ำหนักน้อย และทารกตายในครรภ์สูงกว่าหญิงตั้งครรภ์ทั่วไปค่ะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนในหญิงตั้งครรภ์พบว่าจะมีมดลูกอักเสบภายหลังคลอดเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่มีผลยืนยันแน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นอย่างไรบ้าง หนึ่ง จะต้องตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน สอง แนะนำการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คู่นอน สาม ไม่ใช้เข็มฉีดยาหรือกระบอกฉีดยาร่วมกันกับผู้อื่น สี่ แนะนำให้คู่นอนมาตรวจเลือดด้วย เพื่อร่วมกันวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ทั้งการดูแลตนเอง และการป้องกันการแพร่เชื้อสู่กันและกันค่ะ ห้า การคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือ การทำหมัน ไม่แนะนำการใส่ห่วง เพราะอาจจะทำให้เกิดระคายเคือง หรือเกิดแผลในโพรงมดลูก เกิดการอักเสบของอวัยวะในอุ้งเชิงกรานได้ง่าย หก ควรพบแพทย์เพื่อรับยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ทันที ที่สงสัยว่าอาจสัมผัสกับเชื้อ เอช ไอ วี หรือก่อนการสัมผัสกับเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ และ เจ็ด ตรวจเลือดหรือตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อวัดระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ สุดท้ายเรามาดูการป้องกันการแพร่กระจายสู่ทารกในครรภ์และทารกแรกเกิดกันนะคะ หนึ่ง ตรวจคัดกรองเชื้อ เอช ไอ วี ในหญิงตั้งครรภ์ทุกรายที่มาฝากครรภ์ครั้งแรก สอง ดูแลให้ได้รับยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ตามแผนการรักษา เน้นย้ำให้เห็นความสำคัญของการรับประทานยาให้ครบและตรงเวลา เพื่อรบกวนวงจรการขยายพันธุ์ของเชื้อ ลดอัตราเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อไปยังทารกและป้องกันการดื้อยา สาม แนะนำให้งดเลี้ยงบุตรด้วยนมมารดา แต่ไม่จำเป็นต้องแยกมารดากับทารกออกจากกันค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย